สวัสดีครับ สวัสดีลูกทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับมาสเตอร์นะครับ เป็นครั้งที่ สี่สิบสาม นะครับ อยู่ในบทที่ สิบสอง ในเรื่องของเงินแล้วก็บันทึกรายรับรายจ่ายนะครับ วันนี้นะครับให้ลูกๆเปิดแบบฝึกหัดไปหน้าที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก นะครับ ไปดูแบบฝึกหัดที่ สิบสองจุดหก นะครับ ในเรื่องของการแลกเงินเช่นเคยนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับที่เรียนไปในเมื่อวานนะครับ ก็จะเป็นการแลกเงินนะครับ โดยโจทย์เนี่ยบอกเป็นอะไรมาครับส่วนมากก็จะบอกเป็นเหรียญมาใช่ไหมครับ แล้วก็เป็นครับให้แลกออกมาว่าแลกเป็นเหรียญแบบชนิดไหนได้กี่เหรียญนะครับ อย่างไรบ้างนะครับ แต่วันนี้นะครับเป็นไงครับ ในหน้าที่ หนึ่งร้อย เท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบหก เนี่ย โจทย์ก็จะเป็นไงครับ ให้แลกเหรียญเช่นเดียวกันนะครับ อาจจะมีทั้งแลกเหรียญแล้วก็แลกธนบัตรนะครับ ทีนี้ข้อตกลงนะครับ ถ้าแลกธนบัตรปุ๊บลูกๆจะต้องวาดธนบัตรนะครับ ซึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยม แต่ถ้าเป็นอะไรครับเป็นเหรียญนะครับ ก็ให้วาดเป็นอะไรครับ เป็นรูปวงกลม ถ้าถ้าเป็นธนบัตรก็วาดรูปสี่เหลี่ยมลักษณะประมาณนี้นะครับ ว่าแลกธนบัตรแบบนี้ได้กี่รูปนะครับ แต่ถ้าเป็นแลกเหรียญนะครับ ก็เขียนไปครับ วาดรูปวงกลมขึ้นมาหนึ่งรูปเช่นเคยนะครับ อย่างที่มาสเตอร์เคยสอนไปนะครับ ทีนี้นะครับไปดูข้อที่สองแล้วกันนะครับ มาสเตอร์จะยกตัวอย่างข้อที่สองเนาะ ข้อหน้านี้นะครับ มีด้วยกันทั้งหมดเนี่ยสามข้อเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยมาสเตอร์จะขออนุญาตยกตัวอย่างในข้อที่สองแล้วกัน นะครับ ข้อที่สองนะครับ มีธนบัตรหนึ่งร้อยบาทอยู่สามธนบัตรนะครับ เมื่อรวมเป็นจำนวนเงินเนี่ย ก็จะมีเป็นจำนวนเงินเท่ากับสามร้อยบาทใช่ไหมครับ จำนวนเงินเนี่ยมีทั้งหมดอยู่สามร้อยบาท ทีนี้ไปดูโจทย์นะครับ เขาบอกว่าแลกได้นะครับ แลกธนบัตรห้าสิบบาทเนี่ยก็คือได้กี่ธนบัตรนะครับ ธนบัตรห้าสิบบาทใช่ไหมครับ ธนบัตรหนึ่งร้อยบาทหนึ่งธนบัตรเนี่ยแลกไปครับ แลกธนบัตรห้าสิบบาทเนี่ยได้สองธนบัตร ถ้าธนบัตรเป็นไงครับ เอ่อหนึ่งร้อยบาทมีทั้งหมดเนี่ยสามธนบัตรจะแลกไหมครับ ธนบัตรห้าสิบบาทเนี่ยได้ไหมครับ ได้กี่ธนบัตรนะครับ ก็ไปครับลองไปนับดูนะครับหนึ่งธนบัตรได้เท่าไหร่นะครับ แลกเมื่อกี้ได้ธนบัตรห้าสิบบาทได้สองธนบัตรใช่ไหมครับ ก็นับไปนะครับหนึ่งธนบัตรได้สองเนาะ สอง สี่ หก แสดงว่าแลกไหมครับ ธนบัตรห้าสิบบาทได้ถึงหกธนบัตรนะครับ ดังนั้นก็วาดไปครับกรอบสี่เหลี่ยมอย่างที่มาสเตอร์เขียนลงไปนะครับ ทีนี้เราก็เขียนไหมครับ ธนบัตรห้าสิบบาทลงไป ตัวนี้เขียนห้าสิบนะครับ ทุกช่องก็เขียนห้าสิบบาทนะครับ บ่งบอกว่าไปแลกมานะครับ ได้ทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่ครับ หก ธนบัตรนั่นเองนะครับ ซึ่งมีค่าเท่ากับสามร้อยบาทนะครับ ไปดูต่อนะครับ ใน อ่ะทีนี้นะครับก็ไหมครับไปดูต่อในการแลกธนบัตรถัดมานะครับนั่นก็คือธนบัตรยี่สิบบาทนั่นเองนะครับไปดูว่าถ้าธนบัตรยี่สิบบาทนะครับจะแลกได้ทั้งหมดกี่ธนบัตรนะครับ ทีนี้เราไปเทียบเทียบนะครับสัดส่วนดูก่อนนะครับเป็นไงครับก็ลองไปเทียบสัดส่วนดูก่อนนะครับว่าเป็นครับธนบัตรหนึ่งร้อยบาทเนี่ยแลกไหมครับแลกธนบัตรยี่สิบบาทเนี่ยได้กี่ธนบัตรนะครับปรากฏว่าไหมครับหนึ่งร้อยบาทสามารถแลกธนบัตรได้ทั้งหมดเนี่ยใช่ไหมครับแลกธนบัตรยี่สิบบาทได้ทั้งหมดก็คือ ห้าธนบัตรใช่ไหมครับหนึ่งร้อยบาทแลกธนบัตรยี่สิบบาทได้ห้าธนบัตรถ้าไปครับสามร้อยบาทสามารถแลกอะไรครับแลกธนบัตรยี่สิบบาทได้ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ ห้าคูณสามก็มีค่าเท่ากับ สิบห้าธนบัตรนั่นเองนะครับแสดงว่าสามารถแลกธนบัตรยี่สิบบาทเนี่ยได้ทั้งหมดสิบห้าธนบัตรนะครับดังนั้นเราก็เขียนลงไปนะครับตีเป็นตารางแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วก็เขียน ตัวเลขยี่สิบนะครับลงไปในแต่ละช่องนะครับบ่งบอกว่าเราเนี่ยเป็นครับแลกเงินธนบัตรยี่สิบบาทออกมาได้ทั้งหมดสิบห้าธนบัตรนะครับซึ่งรวมเป็นจำนวนเงินมีค่าเท่ากับสามร้อยนะครับตามในสิ่งที่โจทย์ต้องการนั่นเอง นะครับในข้อที่สองนะครับส่วนข้ออื่นๆข้อที่หนึ่งกับข้อที่สามนะครับก็ให้ลูกนะครับกลับไปทำเป็นการบ้านนะครับก็ไม่ได้ยากเนาะในการแลกธนบัตรนะครับอย่างข้อที่หนึ่งก็มีธนบัตรห้าสิบบาทแค่สองธนบัตรเองนะครับส่วนข้อที่สามก็มีธนบัตรห้าร้อยบาทเนี่ยสี่ธนบัตรนะครับก็รวมเป็นจำนวนเงินเท่ากับ สองพัน บาทเนาะในข้อที่สามนะครับนี่ก็ไปแลกมาว่าแลกธนบัตร หนึ่งพัน บาทได้กี่ธนบัตรแลกธนบัตรหนึ่งร้อยบาทเนี่ยได้กี่ธนบัตรนะครับก็กลับไปตีตารางแล้วก็เขียนตัวเลขอย่างที่มาสเตอร์ยกตัวอย่างให้ดูลงไปนะครับไปดูข้อถัดไปหน้าถัดไปนะครับในหน้าที่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับข้อนี้จะเป็นการเติมคำตอบนะครับก็อยู่ในเรื่องของการแลกเงินเหมือนเดิมนะครับหน้านี้ก็อารมณ์เดียวกับเมื่อวานใช่ไหมครับเมื่อวานเนี่ยจะเป็นในเรื่องของเหรียญนะครับแล้วก็แลกเป็นเหรียญใช่ไหมครับแต่วันนี้นะครับจะเป็นในเรื่องของธนบัตรนะครับอาจจะมาแลกเป็นเหรียญก็ได้นะครับหรืออาจจะมาแลกเป็นอะไรครับอาจจะมาแลกเป็นธนบัตรก็ได้เช่นเดียวกันนะครับอ่ะไปดูข้อที่หนึ่งกันเลยดีกว่า ข้อที่หนึ่งนะครับธนบัตรยี่สิบบาทสองฉบับนะครับเป็นไงครับแลกเหรียญสิบบาทเป็นไงครับได้กี่เหรียญนะครับอย่างที่มาสเตอร์เคยสอนไปนะครับลูกๆต้องรู้จำนวนเงินก่อนนะครับว่าจำนวนเงินทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่นะครับเราก็สามารถไปแลกได้ถูกใช่ไหมครับว่าต้องแลกออกมาเนี่ยได้ทั้งหมดกี่เหรียญนะครับธนบัตรยี่สิบบาทสองฉบับใช่ไหมครับก็รวมกันเป็นเท่าไหร่ครับสี่สิบบาทใช่ไหมครับรวมข้อนี้เนี่ยมีจำนวนเงินเท่ากับสี่สิบบาทฉะนั้นไปแลกไหมครับเหรียญสิบบาทใช่ไหมครับหนึ่งเหรียญมีค่าเท่ากับสิบบาทถ้าสี่เหรียญก็จะเป็นเท่าไหร่ครับสี่สิบนั่นเองแสดงว่าเราต้องแลกไหมครับเหรียญสิบบาทได้ทั้งหมดเนี่ยสี่เหรียญนั่นเองนะครับไปดูต่อข้อที่สองครับ ข้อที่สองธนบัตรหนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่งธนบัตรสามารถแลกเหรียญห้าบาทไปนะครับได้กี่เหรียญใช่ไหมครับ ธนบัตรเป็นไงครับเอ่อหนึ่งร้อยบาทหนึ่งธนบัตรใช่ไหมครับสามารถแลกเหรียญห้าได้กี่เหรียญ เหรียญห้าบาทหนึ่งเหรียญนะครับมีค่าเท่ากับห้าบาทใช่ไหมครับไปแลกหนึ่งร้อยบาทดังนั้นวิธีการทำก็คือให้ลูกนำหนึ่งร้อยนะครับไปอะไรครับไปหารด้วยห้านะครับจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ มีค่าเท่ากับก็คือจำนวนเหรียญที่ออกมานั่นเองนะครับว่าหนึ่งร้อยบาทเนี่ยแลกเป็นเหรียญห้าบาทเนี่ยได้ทั้งหมดกี่เหรียญนะครับก็ลองไปหารดูมานะครับข้อนี้มาสเตอร์ลองไปหารดูมาแล้วนะครับก็มีค่าเท่ากับยี่สิบนั่นเองนะครับหรือแลกเหรียญห้าเนี่ยได้ทั้งหมดยี่สิบเหรียญนั่นเองดูต่อนะครับข้อถัดไปนะครับในข้อที่สี่นะครับเขาบอกว่าธนบัตรห้าสิบบาทนะครับกี่ธนบัตรนะครับแลกธนบัตรยี่สิบบาทได้เป็นครับได้สิบฉบับใช่ไหมครับธนบัตรยี่สิบบาทสิบฉบับมันคือเป็นจำนวนเงินกี่บาทก็ให้ลูกนำยี่สิบบาทนำยี่สิบนะครับคูณกับสิบนะครับซึ่งเป็นจำนวนเงินเท่ากับสองร้อยบาท อ่านะครับเป็นจำนวนเงินเท่ากับสองร้อยบาทสามารถแลกธนบัตรห้าสิบบาทเนี่ยได้กี่ฉบับใช่ไหมครับธนบัตรห้าสิบบาทนะครับสองฉบับเป็นจำนวนเงินหนึ่งร้อยบาทถ้าสองร้อยบาทก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ เป็น สี่ฉบับนั่นเองนะครับสำหรับข้อที่สี่นะครับไปดูต่อข้อถัดไปในข้อที่เจ็ดนะครับข้อที่เจ็ดก็คือธนบัตรหนึ่งร้อยบาทนะครับสี่ฉบับนะครับแลกธนบัตรห้าสิบบาทได้กี่ฉบับนะครับหนึ่งร้อยบาทสี่ฉบับมันก็คือเป็นจำนวนเงินเท่ากับสี่ร้อยบาทนั่นเองนะครับ สี่ร้อยบาทสามารถแลกธนบัตรอะไรครับธนบัตรห้าสิบบาทได้กี่ฉบับใช่ไหมครับหนึ่งร้อยบาทแลกธนบัตรห้าสิบบาทได้สองฉบับฉะนั้นถ้าเป็นครับถ้าสี่ร้อยบาทแลกได้ธนบัตรได้เป็นเท่าไหร่ครับ ก็จะเป็น แปดฉบับนั่นเองนะครับอ่านะครับแลกธนบัตรห้าสิบบาทเนี่ยได้แปดฉบับนั่นเองนะครับไปดูต่อข้อต่อไปในข้อที่เก้านะครับเขาบอกว่าธนบัตรห้าร้อยบาทสี่ฉบับนะครับแลกธนบัตรหนึ่งร้อยบาทได้กี่ฉบับนะครับ ธนบัตรห้าร้อยบาทสี่ฉบับเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ครับ ธนบัตรห้าร้อยบาทสองฉบับเนี่ยเป็นจำนวนเงิน หนึ่งพัน บาทถ้าสี่ฉบับก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ สองพัน บาทนั่นเองนะครับเป็นจำนวนเงิน สองพัน บาททีนี้ถามว่า สองพัน บาทเนี่ยสามารถแลกธนบัตรหนึ่งร้อยบาทเนี่ยได้กี่ฉบับใช่ไหมครับ หนึ่งพัน บาทเนี่ยถ้าแลกเป็นธนบัตรหนึ่งร้อยบาทเนี่ยได้ทั้งหมดสิบฉบับดังนั้นถ้า สองพัน บาทก็แลกได้ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ ยี่สิบ ฉบับนั่นเองนะครับสำหรับข้อที่เก้านะครับไปดูต่อนะครับข้อสุดท้ายนะครับที่มาสเตอร์จะยกตัวอย่างเนาะนั่นก็คือในข้อที่ สิบเอ็ด นะครับ ข้อที่ สิบเอ็ด ก็คือธนบัตร ห้าสิบ บาทนะครับ กี่ธนบัตรและนะครับและอะไรครับและธนบัตร หนึ่งร้อย บาทนะครับ กี่ฉบับนะครับ สามารถแลกธนบัตร หนึ่งพัน บาทได้ หนึ่ง ฉบับนะครับ ข้อนี้ก็คือพูดง่ายก็คือมีจำนวนเงินอยู่ หนึ่งพัน บาทนะครับ สามารถไปแลกธนบัตร ห้าสิบ บาทเนี่ยกับธนบัตร หนึ่งร้อย บาทเนี่ยอย่างละกี่ฉบับนะครับ ซึ่งเป็นคำตอบที่หลากหลายมากเนาะ มีด้วยกันทั้งหมดเนี่ยสองข้อนะครับ ก็คือข้อที่สิบเอ็ดกับข้อ สิบสอง นะครับ เป็นคำตอบที่หลากหลายนะครับ ลูกอาจจะตอบแบบไหนก็ได้นะครับ แต่เมื่อนำทั้งสองส่วนเนี่ยมารวมกันนะครับ จะต้องมีค่าเท่ากับ หนึ่งพัน บาทนะครับ ดังนั้นข้อนี้นะครับ มาสเตอร์ก็จะเลือกอะไรครับ ธนบัตร ห้าสิบ บาทเนี่ย มาสเตอร์ก็จะเลือกมาแค่ สี่ฉบับนะครับ อ่ะ มาสเตอร์ไปแลกธนบัตร ห้าสิบ บาทนะครับ สี่ฉบับ ส่วนไหมครับ เหลือเท่าไหร่ครับ จาก หนึ่งพัน บาท ไปแลกธนบัตร ห้าสิบ บาทมา สี่ฉบับนะครับ ห้า ธนบัตร ห้าสิบ บาท สี่ฉบับนะครับ เป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ครับ เป็นจำนวนเงินก็คือ สองร้อย บาท อ่า เป็นจำนวนเงินเป็น สองร้อย บาท จาก หนึ่งพัน บาทนะครับ ไปแลกมาแล้ว สองร้อย บาท ก็จะเหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ แปดร้อย บาท ใช่ไหมครับ ทีนี้เหลือ แปดร้อย บาท แสดงว่าไหมครับ แลกธนบัตร หนึ่งร้อย บาท ก็ได้ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ เหลืออยู่อีก แปด ฉบับนั่นเองนะครับ แปด ฉบับนี้ก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ เป็น แปดร้อย บาทนั่นเองนะครับ สองร้อย บาทบวกนะครับ บวกกับ แปดร้อย บาท ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งพัน บาทนั่นเองนะครับ ก็ข้อที่ สิบเอ็ด ก็จะประมาณนี้นะครับ ลูกอาจจะไปแลกธนบัตร เอ่อ ห้าสิบ บาทมากกว่า สี่ ฉบับก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วแต่ว่าลูกอาจจะไปแลกแบบไหนมานะครับ แต่เมื่อนำมารวมมาแล้วต้องมีค่าเท่ากับ หนึ่งพัน บาทนั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับ เหลืออีก หก ข้อเนาะในหน้าที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ก็ให้ลูกๆนะครับทำด้วยตนเองนะครับ ไม่ได้ยากเนาะ มาสเตอร์เฉลยไปถึง หก ข้อแล้วนะครับ ดังนั้นเหลืออีก หก ข้อลูกๆก็ทำด้วยตนเองนะครับ ดังนั้นเนาะวันนี้นะครับ มาสเตอร์ก็ขอจบการสอนไปแค่นี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ